ร้านอาหารไทยโด่งดังระดับโลกค่ะ หลาย ๆ ประเทศก็จะมีร้านอาหารไทยไปอยู่ ในประเทศของเขา ซึ่งก็จะมีทั้งเจ้าของที่เป็นคนไทย แล้วก็เจ้าของที่ไม่ใช่คนไทย ถ้าเจ้าของเป็นคนไทยเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าเขาก็น่าจะทำอาหารที่เป็นแบบวัฒนธรรมไทย แล้วก็นำเสนอความเป็นไทยได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนไทย แต่ถ้าในกรณีของร้านอาหารไทยที่ไม่ใช่เจ้าของคนไทย เรามักจะเห็นอะไรแปลกๆอยู่เสมอ ทำอะไรแบบ ผิดผิดถูกถูก ผัดไทยหรือทำกะเพราที่ใส่ผักอะไรที่มันประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติมันก็ไม่ใช่รสชาติแบบที่เราบอกว่านี่คือผัดกะเพรา นี่คือผัดไทย หรือนี่คือต้มยำเป็นต้นเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่าง ที่ประเทศจีน ประเทศจีนนี่อุ้ยคนจีนก็ชอบอาหารไทยมาก แล้วก็มีร้านอาหารไทยอยู่ที่ประเทศจีนเยอะนะคะ แล้วก็มีความพยายามที่จะทำให้ร้านของตัวเองเนี่ยดูมีความเป็นไทยมากที่สุด เริ่มตั้งแต่ชื่อร้าน <laughs> มีตัวอักษรไทยก็จริง แต่ผสมปนเปกันมั่วไปหมด แล้วอ่านไม่รู้เรื่อง เวลาคนไทยไปเห็นก็จะแบบถ่ายรูปมาแล้วก็จะขำๆว่า นี่มันอ่านว่าอะไรเนี่ย เอาตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้เหมือนแปลมาจาก Google โดยที่ไม่ได้มีการตรวจทานว่าอันเนี้ยมันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ของเราอ่านแล้วมีความหมายอะไรหรือเปล่า ทั้งหน้าร้านทั้งเมนูทั้งอะไรเนี่ยนะคะ ก็พยายามใช้อักษรไทย แต่เป็นอักษรไทยที่อ่านไม่รู้เรื่อง แล้วก็แปลผิดแปลถูกเนี่ยนะคะเดนก็ไปแล้วก็บางครั้งก็ไปเจอคำแปลอะไรบางอย่างที่มันก็แบบประหลาดดีอะแต่บางครั้งเราก็ได้แค่ขำๆแต่มีคนไทยจำนวนไม่น้อยค่ะ หรือว่าเจ้าของ TikTok ท่านนี้ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาก็เจอประสบการณ์เดียวกัน ไป เที่ยวที่เมืองจีน ที่เมืองเทียนจิน แล้วก็ไปเจอร้านอยู่ร้านหนึ่ง ก็ขายอาหารไทย ที่ร้านก็พยายามจะแบบเขียนเมนูแนะนำบนกระดานว่ามันมีเมนูไหนอะไรอย่างไรบ้าง แต่ปรากฏว่าเขียนไม่ถูกอะค่ะ เขียนไม่ถูกอารมณ์เหมือนแปลมาจาก Google ที่ไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรเลยนะคะ เขาก็ทนไม่ไหว ก็เลยขอไปแก้ไขเมนูเหล่านั้นให้นะคะ TikTok ที่ใช้ชื่อว่า BB Vibe นะคะ ต้องขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ได้โพสต์คลิปเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองเทียนจินนะเขาไปเที่ยวกับเพื่อน ๆ นะคะ แล้วก็ไปแวะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง ในร้านเนี่ยจะมีเมนูที่เป็นภาษาไทยด้วยคงเขาก็เข้าใจว่าคงแบบอยากจะเอาใจคนไทยนะว่าเผื่อมีคนไทยคิดถึงอาหารไทยได้ไปลองชิมอาหารไทยที่ร้านเขา แต่ว่ากลายเป็นว่า ตัวอักษรภาษาไทยหรือภาษาไทยที่เขียน บนป้ายเนี่ยมันอ่านยากมากมาแล้วมันก็ผิดหลักด้วยเนี่ยนะคะ ด้วยความที่หัวใจของความเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ความที่ อยากที่จะทำแบบสื่อสารภาษาไทยให้ถูกต้องเนี่ยก็เลยบอกว่าบอกกับเจ้าของร้านบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะแก้ให้ แล้วก็แปลงร่างจากลูกค้าเป็นพนักงานทันทีค่ะ ไปช่วยแก้ตัวอักษรให้เขานะคะว่าที่เขียนให้ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องเขียนแบบนี้นะไปเขียนบนกระดานให้ใหม่เลยนะคะ มีคำว่าต้มยำกุ้ง มีคำว่าส้มตำมีอะไรที่แบบไปเขียนให้เขาใหม่นี่คอหมูย่างนะคะ นี่ชื่อร้าน นี่ชื่อร้านเลยนะคะ จากประเทศไทยดีนะชื่อร้านเขียนถูกเนี่ยนะคะ <laughs> นี่ไปแก้ให้เขาใหม่แบบนี้เลยเนี่ยนะคะเนี่ยแหละผันตัวเองจากลูกค้าไปเป็นพนักงานเลยนะคะ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเจ้าของร้านเป็นอย่างมากเลยนะคะ ปลาบปลื้มใจว่าทำไมคนไทยน่ารักแบบนี้ คนไทยมีน้ำใจแบบนี้ ก็เลยตอบแทนเล็กๆน้อยๆด้วยการมอบขนมให้ฟรี แล้วก็มอบส่วนลดให้อีกมากมายนะคะ ก็เรียกว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจที่มอบให้แก่กันค่ะ คือก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยได้เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาที่แล้วเราก็รักในวัฒนธรรมของเรา อะไรที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง เราก็เข้าไปช่วย เพราะว่าการเขียนอย่างถูกต้อง ก็เป็นการช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมของเราไปด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ คนจีนเขาจะได้เห็นตัวอักษรที่ถูกต้อง หรือแม้แต่คนไทยที่เดินไปเดินมาก็จะได้นะ ให้รู้สึกว่าอันเนี้ยคือมาจาก การเขียนที่ถูกต้องด้วยนะคะ ก็น่าประทับใจแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็พบว่าหลายคนก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เวลาเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปซื้อชานมที่ร้านแห่งหนึ่งอยู่ที่หน้ามอคุนหมิงเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นไปแก้ชื่อชานมให้เขาเป็นภาษาไทยให้ได้อย่างถูกต้อง ปรากฏว่าเธอก็ได้กินชานมฟรีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เผื่อว่าใครไปไหนมาไหนเดินทางไปต่างประเทศ เผื่อคุณผู้ชมแฟนๆ Around the World เดินทางไปต่างประเทศไปเห็นอะไรแบบนี้ จะได้แสดงน้ำใจความน่ารักของคนไทยและความถูกต้องของภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติได้รับทราบกันด้วยนะคะ